สวัสดีครับพี่น้องครับผม เอา ฝนตกลิ้นครับ มื้อนี้กินข้าวคนเดียว <laughs> เดี๋ยวนะครับขออนุญาตตั้งปรับกล่องนิดนึงครับผม เอา กินข้าวคนเดียวตอนเที่ยง ยายเตือนเพิ่นไป บอกอันเฮ็ดบุญตามวัดนะครับหน่วยงานเขาเจ้าจัด ก็เลยได้นั่งกินข้าวคนเดียว ก็บ่เป็นหยังครับ กินคนเดียวก็สิ กินกับพี่กับน้องนี่แหละครับมื้อนี้ได้ตำบักแตง มีไข่เจียวกับปลาทูเครื่องนึงกินเหลือมื้อเช้านี่แต่ว่าที่เด็ดมันอยู่ตำบักแตงครับอันนี้คือ ต้มโคล้งปลาดุกยายเตือนต้มไว้มื้อเช้านี้นะครับเอ้า บ่เว้าหลายครับกินเลยครับเที่ยงกว่าแล้ว ตำบักแตงครับ ข้าวเจ้าแล้วครับมื้อ ผักกาด หอมหัวใหญ่ <laughs> กินแล้วจะไปเบาไก่ก่อน อยู่ไกลๆเนี่ยมักเนาะ ตำบักแตงตำเองเมื่อกี้ครับ ตำจนปุ๊กๆข้าวเดียว ตำแบบเล่าๆบ้านเฮา เป็นหวัดกินหอมหัวใหญ่ ยำไปด้วยครับ รสชาติมันจะเผ็ดๆหอมๆโล่งจมูก ตำบักแตงมันมีตำนานตัว สมัยเฮ็ดงานอยู่ งานกรุงเทพ ก่อนสอบเป็นนักเรียนได้สิ เฮ็ดงานเขากะ ยามมื้อแลงเลิกงานมาก็ คือ ตำบักแตงอยู่หน้าโรงงานตำบักแตงเจียวไข่แหน่ต้มไข่แหน่ทำมานั่งกินอยู่ในห้อง ครับ แถวมีนบุรี บางชัน ต้มโคล้งปลาดุกก็เลยส่วนนั้น อยากหยังเราก็เฮ็ดโลดครับ บ่ไปซีเรียส เอาอีสานบ้านเรากินง่ายๆ ยอดผักกฐินเก็บมาได้2มื้อใส่ตู้เย็นไว้ก็กินได้คือเก่า ไข่เจียวชะอม เจียวใส่ผักขาไข่เจียว ผักชะอมนั่นล่ะ มักอีหลีมันหอมหัวหยัง กินดีครับ ต้มบักกะดิ่งครับ บ่ได้กินหลายคลิปแล้ว ย่างนำแต่ลูกสาวอำนี่ เผ็ดขนาดเลย โอ้ยเผ็ดครับพี่น้อง แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มักก็กดไลค์ใช่กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องสวนสิบแสนจาจะรุ่น ไปน้ำกันได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ